ถวายผ้าไตรจีวร โปรดนาคหมู่ไปที่เรียบร้อยแล้ว มารับพรรับน้ำพระมนต์ที่เรียบร้อยแล้วจะไปสร้างวัตถุบุญเพิ่มเติมเชิญ ครับไม่ว่าจะเป็นไปถวายพระไตรปิฎกถวายที่ดิน ไปตักบาตรข้าวสารเพื่อความอุดมพูนสุขนะ แล้วก็ไปตักบาตรพระอริยสงฆ์ตักบาตรพระประจำวันเกิดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปบูชา นะ ไปบูชาใบสีนี่แหละ ไปเป็นการเสริมบารมีเนี่ยถวายใบสีด้านนู้น แล้วก็ถวายดอกไม้เป็นการขอขมาพระรัตนตรัย นะ แล้วก็เป็นเจ้าภาพ สร้างพระใหญ่องค์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง นะองค์ใหญ่เลยทีเดียวก็เป็นเจ้าภาพแผ่น ทองเงินนาคหรือว่าทองคำแท่งนะ ทางด้านโน้นเลยนะที่บานะเขียนชื่อนามสกุลของเรา นะเป็นเจ้าภาพ สร้างพระใหญ่กันแล้วก็เปลี่ยนข้าวสารเสกข้าวสารมงคลกลับบ้านไปคนละกระสอบนะคุณพี่นะ บูชา200 บาท ข้าวสารมงคลข้าวสารเสกเนี่ยเรากลับไป ใส่ในโอ่งข้าวสารเราไว้กับข้าวสารที่บ้านของเรา ทานแล้วจะได้เป็นสิริมงคลสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ แล้วก็ยังมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพ ในการร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระบรมสารีริกธาตุ นะพระบรม เกตุมดีนะ บรมธาตุเกตุมวดีนะร่วมกันนะ สำหรับคุณพี่ที่เดินทางมาถึงใหม่ๆก็ มีโอกาส ก้าวเข้ายังสู่ยังอุโบสถวัดเกตุมดีครับ มีโอกาสได้กราบองค์พระประธานศักดิ์สิทธิ์นะ องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช องค์หลวงพ่อ พระพุทธมหาแสน องค์หลวงพ่อ พุทธอู่ทอง พระแก้วมรกตและพระพุทธสีหิงค์นะ ถวายผ้าไตรจีวร โปรดนาคหมู่ไปที่เรียบร้อยแล้ว มารับพรรับน้ำพระมนต์ที่เรียบร้อยแล้วจะไปสร้างวัตถุบุญเพิ่มเติมเชิญ ครับไม่ว่าจะเป็นไปถวายพระไตรปิฎกถวายที่ดิน ไปตักบาตรข้าวสารเพื่อความอุดมพูนสุขนะ